กราบสวัสดีท่านผู้ชมและพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผม money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีนะครับ ในวันนี้เราก็จะมาทำการอัปเดตนะครับในของตัวแอปที่เราได้ทำการถอนเงินไปในของ หนึ่งร้อยห้าสิบ True Money Wallet จะเป็นในของตัวแอปพลิเคชันแอปนี้เลยนะฮะก็นี่เลยนะเอ่อ Readward นะครับที่เราได้ทำการถอนไปในของ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเนาะก็ถือใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานนะครับก็คือประมาณ แปดถึงเก้า วันเลย ถามว่าทำไมมันนานหรอ เพราะว่าช่วงนี้ มันมีวันหยุดนะครับ นักขัตฤกษ์หรือจะเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์อ่ะมันช่างมันติดต่อกันเออมันติดต่อกันวันหยุดเสาร์อาทิตย์แล้วก็นักขัตฤกษ์นะครับมันอยู่ติดต่อกันไง ช่วงนี้นะครับที่ผ่านมานั่นน่ะ ก็คือมันจะทำให้เราทำการได้รับเงินช้าลงนั่นเอง อันนี้ต้องแจ้งทุกคนเอาไว้ก่อนสำหรับใครที่ทำงานหาเงินฟรีจากในของตัวแอป Readward นี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปในของตัวแอปพลิเคชันกันเลย ก็เข้ามาในของตัวแอปนี้กันเลยนะมาทำการอัปเดตกันเลยเนาะในของตัวแอปที่เราได้ทำการถอนเงินนะครับเมื่อกี้ก็ให้ทุกคนดูนะครับว่าคลิปที่เราได้ทำการถอนเงินไป ก็ระยะเวลาก็ถือว่าค่อนข้างผ่านมาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วนะ อันนี้ก็เป็นตอนที่ผมได้รับเงินมา เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูประวัติการถอนเงินของผมกันก่อนว่าตัวแอปนี้จ่ายหรือเปล่า เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆหลายท่าน เขาถามมาว่าแอปนี้ยังจ่ายเงินกันอยู่หรือเปล่ายังน่าทำกันอยู่ไหมวันนี้ผมก็เลยจะมาทำการชี้แจงแล้วก็อัปเดตจำนวนเงินที่ผมได้ทำการถอนไปสรุปว่าได้รับเงินไหมเดี๋ยวเราไปดูในของประวัติการถอนเงินกันเลยนะครับ ให้เรามาตรงที่หน้าของฉันได้เลยนะครับแล้วก็มาตรงที่ไทยถอนเลยนะครับ ก็ทำการกดเข้าไปได้เลยนะ พอทุกคนทำการกดเข้ามาแล้วใช่ไหมให้เราทำการกดไปตรงที่การแลกของฉันให้เราทำการกดเข้าไป ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เลยนี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ได้รับเงินมาเป็นในของวันที่หกนะ ได้รับเงินมาเป็นในของวันที่หกนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ คือประวัติการถอนเงินของเรา ที่เราถอนล่าสุดนะครับ ส่วนใครที่ไม่ทราบว่าคลิปที่แล้วผมถอนวันที่เท่าไหร่ก็ไปดูได้นะ ส่วนนี้ก็จะเป็นรายได้ต่างๆเนาะก็ตรงนี้ครับ ถือว่าเราได้รับเงินจากการถอนในของตัวแอป Readward นี้แล้วเดี๋ยวพาทุกคนไปดูนะครับว่าเข้าจริงหรือเปล่าในของ True Money Wallet กันเลย
อันนี้ก็จะเป็นจำนวนเงินที่มันเข้ามานะครับ นี่เห็นไหมหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทนะครับ ผ่านในของแอป Canty นะ เนื่องจากว่าแอป Readward มันก็เป็นค่ายในของแอป Canty นะครับ ก็ถือว่า ได้รับเงินแล้วนะ ประมาณ สอง ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในของ Wallet กัน
ตอนนี้ก็เข้ามาในของ True Money Wallet แล้วนะครับ นี่เลยนี่เห็นไหมหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ได้รับมาแล้ว ถือว่าเป็นแอปที่ยังจ่ายดีเหมือนเดิมนะฮะเนื่องจากว่าสัปดาห์นี้มันอาจจะจ่ายช้า เพราะมีวันหยุดนักขัตฤกษ์แล้วก็วันหยุดต่างๆนะครับ ก็เลยทำให้ในของตัวแอปนี้มันจ่ายช้า เพราะว่ามันระบุเอาไว้อยู่แล้วว่าวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เขาจะเลื่อนกันจ่ายเงินเป็นวันอื่นนั่นเอง ก็สรุปว่าได้รับเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ยังเป็นแอปที่จ่ายเงินดีอยู่เหมือนเดิม ใครที่ไม่แน่ใจก็ทำได้เลยครับ ยังจ่ายเงินอยู่นะครับ เราแวะมาในของตัวแอป Readward นี้กันก่อนนะครับ ผมก็ได้อธิบายเกี่ยวกับการหาเงินของตัวแอปนี้แล้วก็ง่ายๆไม่ยากหรอกนะครับ ก็มีแค่เมนูหน้าหลักตรงนี้เองนะ หน้าหลักตรงนี้ แล้วก็ในของอ่า การอ่านข่าวอ่านนิยายนะครับ ก็คือพวกนี้นะ ให้เราทำการอ่านข่าวอ่านนิยายได้เลยนะครับ ว่าเราจะได้รับเหรียญยังไงกันบ้างนะครับ ก็ให้เราทำการอ่านข่าวอ่านนิยายได้เลยนะ นี่เลยเห็นไหมเราชอบอันไหนเราก็อ่านได้เราก็จะได้รับเหรียญมาทำการแลกเงินได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เรียกว่ายังไงล่ะ คือการเชิญเพื่อนเออสำหรับใครที่จะเชิญเพื่อนก็สามารถเชิญเพื่อนได้นะครับ รหัสเชิญอยู่ตรงนี้ ลิงก์ในการเชิญก็กดจากตรงนี้คลิกที่นี่เพื่อทำการเชิญครับ และจะมีในของเมนูในการเช็คอินล็อกอินต่างๆ นี่เลย แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ก็จะมีการทำต่างๆด้วยก็สามารถทำได้นะ อันนี้ผมก็ได้ทำคลิปสอนเอาไว้หมดแล้วเนาะไปดูกันได้เลยนะครับ ง่ายๆเพียงแค่นี้เลยนะครับ ส่วนช่องในการใส่รหัสเชิญก็ให้เรามาตรงที่หน้าของฉันและมาตรงนี้ใส่รหัสเชิญนะครับ ให้เราทำการใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ง่ายๆเนาะ โอเคนะครับ วันนี้เราก็มาทำการอัปเดตจากที่เราถอนเงินไป หนึ่งร้อยห้าสิบ True Money Wallet สรุปแล้วนะครับว่าเราได้รับเงินมาแล้วเป็นแอปที่ยังจ่ายอยู่เหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากว่ารอบนี้มันจ่ายช้าก็คือมีวันหยุดด้วยนะครับ มันก็เลยจ่ายช้าไปนิดนึงนะครับ ก็ยังได้รับเงินเหมือนเดิมนะ ใครที่สนใจก็มาทำด้วยกันได้เลย วิธีในการสมัครวิธีในการถอนเงิน ผมก็ได้ทำเอาไว้ให้แล้วทุกคนสามารถกดลิงก์จากใต้คลิปไปดูได้เลย วันนี้เราก็มาเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตาม กด subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก money PS ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ